เสือโคร่งขาวไม่ใช่เสือโคร่งเผือก เชิญนักท่องเที่ยวสัมผัสความอัศจรรย์ของเสือโคร่งขาวได้อย่างใกล้ชิดที่สวนจากัวร์เทรลกับกิจกรรมนั่งรถชมสัตว์ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ท่องเที่ยวเชียงใหม่เชียงใหม่ เที่ยวไหนดีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี โดยนางสาวธิติรัตน์ตะวันวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีปฏิบัติหน้าที่แทน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ขอเชิญนักท่องเที่ยวเดินชมสัตว์ชมความน่ารักการที่อยู่แบบธรรมชาติ ที่น่าศึกษาอย่างสุขสันต์มากมายพบความตื่นตา น่ารัก น้องเอวาเอวาเสือโคร่งสีทองพี่ลูน่าลูน่าหรือนั่งรถชมสัตว์สุดชิลสมจริงสุดตื่นเต้น เร้าใจกับสัตว์จากทุกมุมโลกที่อยู่แบบธรรมชาติ ในแต่ละส่วนจัดโชว์ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา 21 นาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ nightsafari.com สอบถามเพิ่มเติมโทร 053999000 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี